รู้สึกไรจอ ยินดีรู้สึกกันมากเลยจอร์ด ชุด อุ้ยอยู่ดีเป็นไรเนี่ย ฮะใครทักฮามาชิ ช่างมัน เราต้องทำการถ่ายของเราไปนะครับผม ทำกับดักยากเย็นเหลือเกิน ยากจนเย็นเลยให้ตาย ทำการขุดต่อไป ขุดต่อไป ขุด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 ต่อไป ขุดต่อไป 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 ขุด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 ต่อไป ต้องทำเสียงหล่อด้วยนะจอร์ด อู้ซอมบี้ทำไมเจ้าช่างหมุนอย่างน่ารักอย่างนี้นะ ไอ้นี่ไม่ต้องเท่ากันหรอก บ้านเราต้องสวยกว่ามันนะฮะ <laughs> บ้านเราต้องสวยกว่ากับดักนะฮะไอ้กับดักสวยกว่าบ้านเป็นอะไรที่อัปมงคลนะฮะ มันต้องพื้นไม่เท่ากันอย่างนี้สิโอ้โหมันได้ใจจอร์ดไปเลย ต้องแปะไฟข้างๆด้วยเนี่ย <laughs> ตัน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  ตัน ตัน แล้วก็ได้ยินมาแว่วๆนะฮะว่า spawner ของเวอร์ชัน 1.8 นะฮะเอาไฟแปะเอาไว้ซอมบี้ก็ยังเกิดได้อีกนะฮะแสดงว่าทำกับดักนี้ต้องมีใครเป็นผู้เสียสละลงออกไปบู๊กับซอมบี้นะแล้วก็ให้คนไปทำกับดักนะ ผมว่าอย่างนั้นนะฮะ แต่เวอร์ชัน 1.8 เดี๋ยวผมรอดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปเล่น เอาไอ้นี่ให้รอดก่อน ปลาหลอกรอดแล้วล่ะ ของมันเยอะขึ้นทำให้เล่นยากขึ้นด้วยอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กันเรื่องนั้นนะฮะ ขุดต่อไปขุดต่อไปขุดต่อไป 1 2 3 4 5อุ้ย อุ้ย เสียงหลอนอีกแล้ว โอ้ no โอ้โหมันอยู่ใกล้ๆเลยนี่วะเนี่ย จัดไปเนาะ ปรับ อุ้ย ใจหมดเลย อย่าเลยดีกว่า อย่าทำงี้เลย กึกกึกกึกแปะแปะ โอ้ย เราก็จะลื้อนี่ออก อ๋อ บรรลุเลยเควินเอ้ย เคลียร์กับไอ้นี่ก่อนเอาไงดี ไปปั๊บเราก็ต้องไปรับไอเทมตรงนู้นใช่ป่ะ อ่ะฮะ งั้นเราก็ต้อง โอเคบรรลุแล้วเควินเอ้ย ต้องไปทางนี้สิ ต้องไปทางนี้ โอ้ย เสียงซอมบี้ก็กลอยู่ได้ไม่ต้องมาขอยาไม่มีให้ เพื่อความสวยงาม ลงไปเก็บ แปะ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  เย่ เย่เย่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว นี่พอจะลงไปเก็บของก็เดินทางนี้โอ้โหมัน สุดยอดจริงจอร์ด เอ๊ะเดี๋ยว ทำทางผิดไปหน่อย ต้องไปทางนี้ดีกว่า นี่แหละโอ้โหทางขโมยของเลยชุมทางขโมยของ นี่ ไอ้นี่ก็ปิดไป ไม่ต้องปิดละ เอ้ยหรือปิดดิ ปิดไป ทำการแปะไฟ แปะเอาไว้ แปะเอาไว้ นะฮะ เราก็ได้ทางเก็บของที่เป็นมีความสิริมงคล เราทำการแปะไฟพวก บูชายันไปเลย วางกระจก วางนี่ก่อน นี่ วางไป นี่ แล้วก็เว้นช่องตรงกลางเอาไว้นะครับผม ขุดต่อไป เตรียมตัว โอ้โหไฟอีกอันอยู่ข้างหลัง ไม่น่าเลย ต้องถือดาบไว้นะเพื่อความ เตรียมพร้อม ไฟตรงนี้อันนึง แล้วก็ทุบตรงนี้ออก แล้วกูวิ่งเข้ามา แวบ อุ้ยมันเกิดแล้ว เราก็ทำการปิดไฟหมดเลย แล้วก็แปะกระจกไปแล้วซอมบี้มันก็โง่นะฮะวับแล้วมันก็ตาย ดูผลงานงามวิไลนะฮะ นะฮะ ในสุดเราสร้างกับดักสำเร็จนะฮะ ชวาบแวบ เก็บหินกันหินเยอะมาก โอ้ได้หินจนคุ้มค่าจริงๆ เราก็จะได้มานะฮะ ได้มาซึ่งพลังอันยิ่งใหญ่ แล้วขนนกก็จะลอยปลิวละล่องมานะฮะ เราก็โชคดีไป เราก็ได้ของฟรีนะฮะมันช่างดีอะไรอย่างนี้นะ เราก็ดูมันทรมานไปนะฮะ มันก็ อย่างอยู่ได้นะฮะ มันก็ มันก็จะจมน้ำต่อแบบซื่อๆโง่ๆนะฮะ พอซอมบี้แม่งซื่อบื้ออยู่แล้ว มันยิ่งซื่อบื้อหนักเลยโอ้โหมัน โง่บรรลัยเลยอะ แม่งโง่บรรลัยอะซอมบี้อะ บอกให้ ได้ขนนกมาแล้วนะ1ชิ้นเอ้ย2ชิ้นดิ ถือว่าเราบรรลุแล้วนะโอเคงั้น วันนี้แค่นี้นะฮะ โอเค งั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะฮะดูซอมบี้มัน ไปก่อนนะฮะวันนี้นะฮะสวัสดีฮะ